อันนี้แม่นหยังบาดนี้ หนูใหญ่บ่พี่น้อง คือหนูเนาะ <laughs> วิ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 ซุ่มแช่น้ำอยู่พุ่นก็หลายพุ่น เขาเอิ้นอิหยังพี่น้อง หลับตามุยมุยเลย แน่ๆเฮ็ดหยังกันบัดเฮ็ดหยังกันบัดนี้หยอกกันในน้ำ อุ๊ย <laughs> เออเอาจวดลงไปโอ้หลายเลยทีเดียวเนาะ นอนอยู่นี่ก็มีพี่น้อง มีโอกาสมาเที่ยวมาพักผ่อนกันพี่น้อง เช่ารถกอล์ฟรถไฟฟ้าย่างเลาะแล่นเลาะก็ได้พี่น้องเพราะมันกว้าง สวนสัตว์เขาเขียว เดี๋ยวย่างลงไปเบิ่งหมูเด้งกันนะ เห็นว่าเขาเจ้า คนหลายแตกสวดๆมาทางพี่มันต่อไปเจิดจาดพี่น้อง พี่น้องฮอดแล้วซุ่มหมูเด้ง ว้าวอ้าปากฮับล่ะ <laughs> โอ้คนหลายครับพี่น้องพู้นทางพู้นแฮ่งหลาย เออย่างเลาะไปเรื่อยๆแม่นหยังบาดนี้ พุ่น กระป๋อมใหญ่พี่น้อง พุ่นน่ะ อีกัวน่าหรือว่าอีน่ากลัวประมาณนั้น <laughs> อันนี้อีกัวน่าเนาะผู้อยู่เรือนอีน่ากลัว แป๊ว ย่างบามบามมาแล้วพี่น้อง <laughs> อ้าปากแล้ว
งม งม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 
ตัวเล็กนู่น
ไงตัวเล็กนี่ไง
ตัวเล็กไง
ใช่
<laughs> หมูเด้งหมูเด้ง ตัวเล็กมันร้อนเนี่ยมุดน้ำแล้วนะ
แล้วตัวนู้นน่ะ
<laughs> เออเอามุดแล้วมุดมุดอีกแล้ว
นี่เป็นไงนี่
โอ้ยคนหลายแฮงพี่น้องกำลังหลั่งเข้ามาเต็มเลยทั้งพุ่นเนาะ ทางสะพาน พี่ก็เต็มแล้วทีเดียวมองหมูเด้ง หมูเด้งนอนอยู่บ่ทันได้ลุกขึ้นอยู่พุ่นโอ้ยังอยู่พุ่นในน้ำพุ่นพี่น้อง <laughs> เออคนคือหลายแท้บัดสิว่าเด้เนาะจวดจ้าดเลยทีเดียว ขึ้นมาแล้วพี่น้องขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว หาบักโดนหนึ่งซั่วสิขึ้นมา
เกาะเสานี่เออ เออเกาะแขนพ่อนี่เอานี่
<laughs> ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
นี่อย่างอ่ะ
ได้กินอาหารไปแล้วเหรอ
ไม่ดูละ
ลอดช่องได้ครับลอดช่องได้ชัดเลย <laughs> โอ้ หม่องนี้กว้างขวางพี่น้อง มียีราฟมีนกกระจอกเทศให้อาหารยีราฟ พู้นเต็มเลยทางพู้นเนาะหลายโต ละมั่งก็มีบ่เขาเอิ้นละมั่งบ่ คล้ายๆม้าลายพี่น้อง คนหลายครับกว้างขวางมานั่งรถเลาะเที่ยวได้หรือสิย่างก็ได้พี่น้องออกกำลังกายไปในโต สวนสัตว์เขาเขียวเด้อพี่น้อง จวด